การให้ให้
มันมันดูดได้แล้วมันไม่ปล่อยเลยนะ
ให้นมปลานะครับ เนี่ยนมที่เขากินนะ
ชิมให้ดูอ่า
อ๋อคนกินไม่ได้หรอก
ไม่สามารถ
อ่า แล้วดูปลาคาร์ฟจะมา
มา งับ
งบ โอ้โหดูมันมาสิ
รอมันก่อนเสร็จแล้วมันจะขี่กันทุกคน มันจะขี่อ้ายมันกัดนิ้ว
รุมกันกินขนาดนั้นเลย
นี่เอาเอาเอาแล้วแล้วดูดิมันนี่มันแบบว่าพยายามแบบว่าจะขี่ทุกคนขึ้นมา เพื่อที่จะดูดมอ้าเร็ว
ความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งเห็นปลาคาร์ฟกินนม
อือหือ
อุ้ยเต็มเลย
นี่นี่
โอ้อยากรู้จังเขากินอะไร
ดูปากมันดิ
ปลาตัวใหญ่
ก็อยากรู้เหมือนกัน
เนี่ยใส่ผิดข้างนะ
เป็นอาหารเม็ดแล้วก็ละลายน้ำนะฮะข้างใน
ไม่กินนมมากแล้ว
อ่า ทีนี้
กินเสร็จต้องเอาน้ำกิน
เราก็เนื่องจากนมหมดแล้ว เหลืออยู่นิดนึง
แต่เรา
ผสมน้ำเข้าไปอีกหน่อย
นี่ดูดิดิยังเป็นเม็ดเม็ดอยู่เลย
อ่า เขย่าเขย่าเขย่า ให้มันละลาย
อันนี้เป็นสูตรของเราเอง
อันนี้เป็นการผสมอาหารของเราเอง
ได้แล้ว
อ่า ให้กิน
อันนี้เป็นสูตร Enjoy นะ เอากินไหม โอ้ ไม่แพ้เมื่อกี้
มันก็ยังมีกลิ่นไง
กัดนิ้ว
ไม่ใช่ของเขามันมีไออาหารเป็นเม็ดอยู่เลย